ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ ละครชีวิตของชาวบ้าน ที่ยากจนข้นแค้น ถูกนายเงินเอารัดเอาเปรียบ ขูดรีดจนหาทางออกไม่ได้ จนต้องขายลูกสาวใช้หนี้ จะเป็นประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ หนึ่งชีวิตที่เกิดมาพร้อมกับกำลังกายและกำลังสมอง สุดแต่ใครจะนำพาตัวเองไปข้างหน้าอย่างไร เธอดิ้นรนทุกอย่าง เพื่อให้สิ่งที่ดีที่สุดเกิดกับชีวิตตนเองและครอบครัว แม้ว่าเธอจะเหน็ดเหนื่อยยากสักเพียงใด ลำบากแค่ไหน ถูกกดขี่ทางเพศขนาดไหน เธอก็ไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงพ่อแม่ที่ให้กำเนิดสุขสบายก็พอแล้ว เธอจะสร้างชีวิตของตนเองไปได้ดีหรือไม่ดีอย่างไร แล้วสุดท้ายจะมีใครมาร่วมสร้างชีวิตกับเธอหรือไม่ เชิญไปติดตามค้นหาได้ใน สร้างชีวิต คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง สร้างชีวิต
ยามค่ำคืนนี้ ช่างเป็นค่ำคืนที่แสนเยือกเย็นเสียเหลือเกิน ลมพัดกระทบผิวที่แขนและใบหน้า บอกให้รู้ว่า หน้าหนาวเข้ามาเยือนอีกครั้งแล้ว หน้าหนาวทางใต้ ถึงจะไม่หนาวเท่าทางเหนือ อย่างที่พ่อเคยบอกเราก็ตาม แต่เราคิดว่า นี่ก็หนาวสุดๆแล้วล่ะ ถิ่นที่กันดารขนาดนี้ ยามกลางคืนต้องผิงไฟอย่างเดียว พอตกค่ำก็ก่อฟืนเตรียมไว้แล้วล่ะ ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาอย่างในเมืองหรอก ถึงที่ตรงนี้ จะไม่ไกลจากเมืองนักก็ตามทีเถอะ แต่ด้วยความที่คนในพื้นที่เป็นเกษตรกรยากจนหาเช้ากินค่ำ จะไปมีปัญญาที่ไหนไปขอไฟฟ้าใช้ล่ะ ถ้าทางการไฟฟ้าไม่ได้เห็นความสำคัญของคนในพื้นที่แล้วเราก็อยู่กันตามมีตามเกิด ตามที่มีให้อยู่ให้ใช้ ไม่เห็นจะต้องไปเรียกหาอะไรให้วุ่นวาย เกิดมาเราก็อยู่ของเราได้ ไม่เห็นจะต้องอดสักหน่อย ถ้าไม่อยากได้ใครดีแล้วเราก็มันก็ไม่มีความทุกข์ แต่นี่เป็นความคิดของเราคนเดียว คนอื่น จะมาคิดอย่างเราได้หรือเปล่า เรื่องนั้น เราไม่อาจล่วงรู้ได้หรอก ความคิดของใครก็เป็นของคนคนนั้น แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่คนเราเกิดมาสามารถทำได้ถ้ามีความมุ่งมั่น นั่นก็คือ ทำความดียังไงล่ะ ถ้ามีความตั้งใจที่จะทำความดีแล้วเราก็ มันก็คงจะไม่เหลือบากกว่าแรงหรอก ขอให้มีความตั้งใจจะทำจริงๆเถอะ แต่เท่าที่เห็นในหมู่บ้านของเรา ชาวบ้านก็ทำความดีกันทั้งนั้น ไม่มีใครเบียดเบียนใครด้วยสักหน่อย บ้านแต่ละหลัง ไม่ได้อยู่ติดกันอย่างในเมืองหรอก อยู่ห่างกันมาก เพราะแต่ละบ้านก็มีไร่นาเป็นของตัวเองทั้งเอง พอตกกลางคืนก็จะมองเห็นแสงไฟขึ้นในบ้านแต่ละหลัง พอให้เห็นเป็นแสงได้บ้าง เพราะแต่ละบ้านก็ช่วยกันสุมฟืนก่อกองไฟ เพื่อสร้างความอบอุ่นในหน้าหนาวนั่นเอง
เลลาอยู่ไหนเหรอ เลลาอยู่ไหนเหรอ
อยู่หน้าบ้านจ้ะแม่
อ้าวไปนั่งทำอะไรหน้ากองไฟล่ะเหรอ
<laughs> ก็นั่งผิงไฟคลายหนาวยังไงล่ะจ้ะแม่
ทำไมไม่ขึ้นนอนสักทีล่ะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะ
ไม่รู้จ้ะ ไม่มีนาฬิกานี่จ๊ะ
แม่น่ะหลับไปตื่นนึงแล้วแม่ว่าน่าจะสัก3 ทุ่มได้ละมั้งเนี่ย ตอนแม่กับพ่อนอนหัวค่ำก็ประมาณ6 โมงเย็นแล้วแหละ
จะรีบนอนไปไหนล่ะจ๊ะแม่
เรานี่ก็ถามแปลกชาวบ้านชาวนาอย่างเราก็ต้องนอนกันตั้งแต่หัวค่ำกันทั้งนั้นแหละ ยิ่งหน้าหนาวอย่างนี้ด้วยแล้วมันมืดเร็วเหลือเกิน6 โมงเย็นก็พากันเข้านอนหมดแล้วล่ะลูกเอ้ย
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะแม่
เพราะอะไรหึ
ก็เพราะว่าชาวไร่ชาวนาพากันนอนแต่หัวค่ำก็เลยมีลูกหัวปีท้ายปีใช่ไหมจ๊ะแม่
เรานี่พูดอะไรนะฮะ
<laughs> ก็มันจริงหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
มันก็มีส่วนจริงอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ทุกบ้านหรอกนะก็อย่างพ่อกับแม่เราไง มีลูกหัวปีท้ายปีที่ไหนกันล่ะ เราก็มีแต่เรไรคนเดียวเท่านั้นแหละ
แต่ว่าลุงป้าน้าอาแถวๆเนี้ยเขาก็มีลูกกันหลายคนนี่จ๊ะ บางบ้านมีลูกถึง 6-7 คนเชียวนะจ๊ะแม่
ก็ช่างเขาสิเขาอยากจะมีก็ให้เขามีกันไปสิ
ก็ทำไมจะต้องมีลูกเยอะๆด้วยล่ะจ๊ะแม่
ก็เขาอยากได้ลูกๆมาช่วยทำไร่ทำนายังไงล่ะมีหน้าถามเลย
จะช่วยได้จริงเหรอจ๊ะ
ได้สิ
แต่ว่าหนูก็ไม่เห็นจะช่วยพ่อช่วยแม่ได้สักเท่าไหร่เลย ลูกคนอื่นก็คงจะเหมือนหนูนั่นแหละ ที่ช่วยงานพ่อแม่ไม่เต็มที่อ่ะ
ใครว่าล่ะเรไลน่ะช่วยแม่หุงหาอาหารช่วยปลูกผักช่วยทำโน่นทำนี่สารพัดลูกบ้านคนอื่นๆเขาก็มีอะไรให้ทำเหมือนกันนั่นแหละไม่อย่างนั้นจะมีลูกเยอะๆไว้ทำไมกันล่ะเฮ้อ
มีลูกมากยากจนแม่ว่าไหมจ๊ะ
เราไปเอาความคิดความอ่านอย่างนี้มาจากไหน
จริงหรือเปล่าล่ะจ๊ะแม่
จะจริงได้ยังไงล่ะมีลูกเยอะก็ช่วยกันทำมาหากินจะยากจนได้ยังไงเล่า
ถ้ามีไรนาแค่แมวดิ้นตาย แล้วจะพอทำมาหากินเหรอจ๊ะแม่
ไม่พอก็ต้องพอนั่นแหละเขาก็ต้องคิดแล้วล่ะว่ามีลูกมาพอที่จะมีปัญญาเลี้ยงหรือเปล่าไม่ได้มีพร่ำเพรื่อหรอกนะ
มันก็ไม่แน่นะจ๊ะ
ไม่แน่ยังไง
บางบ้านเขาไม่มีอะไรทำเข้านอนแต่หัวค่ำรักสนุกก็เลยพลั้งเผลอให้เมียท้องยังไงล่ะจ๊ะแม่
นางเรไร ไปเอาความคิดนี้มาจากไหนกันฮะ ว่าไงเราไปฟังใครก็พูดกันมาแน่เนี่ย
เปล่าจ้ะแม่เปล่า
แต่ก็ไม่น่าเชื่ออายุขนาดเราจะมีปัญญาคิดอ่านเรื่องพันอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
โธ่แม่จ๋า ก็เห็นเห็นกันอยู่นี่จ๊ะ
แม่ไม่เชื่อสมัยแม่อายุเท่าเราอะแม่ยังแก้ผ้ากระโดดน้ำเล่นน้ำตามคลองกับเพื่อนผู้ชายอยู่เลย
หนูก็เหมือนกันนี่จ้ะแม่แม่ไม่เห็นเหรอหนูกับเพื่อนๆน่ะยังแก้ผ้ากระโดดน้ำในคลองกันอยู่เลย
แต่ความคิดความอ่านของเรามันไม่เหมือนเด็กนี่นา
หนูไม่เด็กแล้วนะจ๊ะแม่หนูเป็นสาวแล้วนะ
สาวแซ่อะไรกันฮะ
ก็สาวจริงๆนี่จ๊ะ
ไร้สาระมามามาขึ้นมานอนได้แล้วดึกมากแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ามืดช่วยหุงหาอาหารเตรียมช่วยแม่ปลูกผัก
รู้แล้วล่ะจ้า
รู้แล้วก็รีบขึ้นมานอนสักทีสิ
ก็ไฟมันยังไม่มอดเลยนี่จ๊ะ
ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวดึกๆมันก็มอดไปเองแหละไม่ต้องไปนั่งเฝ้ามันหรอกนะ
แต่หนูยังไม่ง่วงนอนเลยนี่
นี่อย่ามาดื้อกับแม่นะ แม่ให้ขึ้นมานอนก็รีบๆขึ้นมานอนดึกมันไม่ดีรู้ไหม
ก็ได้จ้ะนอนก็ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขอล้างมือล้างเท้าก่อนนะจ๊ะแม่ไปนอนก่อนเถอะจ้ะ
ตะเกียงบนบ้านน่ะเป่าให้ดับก่อนเข้านอนล่ะปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนเปลืองน้ำมันก๊าซรู้ไหม
รู้แล้วละจ้ะแม่
เลไลเอ้ย
จ้าแม่
เอารำข้าวคลุกข้าวต้มไปให้ไก่มันกินไปแล้วปล่อยไก่ออกจากเล้าได้แล้ว
อุ๊ยแม่
อะไร
นี่มันยังไม่สว่างเลยนะจ๊ะ
นั่นแหละเห็นท้องฟ้าไหม
เห็นจ้า
มีแสงลำไรตามก้อนเมฆแล้วแสงอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาแล้วล่ะ ปล่อยไก่ให้มันออกมากินรำข้าวเหอะ เอาข้าวต้มที่เหลือกินจากเมื่อคืนไปคลุกกับรำข้าวให้มันกินไป
อยู่ไหนแล้วจ๊ะข้าวต้มเมื่อคืนเนี้ย
นั่นไงนั่นไงแม่เทใส่กะละมังไว้แล้วตักรำข้าวไปคลุกได้เลย
ได้จ้ะแม่
รำข้าวไม่ต้องเยอะนะรู้ไหมให้มันกินก่อนจะให้มันไปหากินตามไร่นาแทน
จ้ะแม่ กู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 นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทรำข้าวก่อนสินี่ ไม่ต้องตีปีกดีอกดีใจหรอกเดี๋ยวจะให้เปิดเล้าให้ออกมากินรำข้าวเองมา เอาละเอาละเทรำข้าวเสร็จแล้ว เอาทีนี้จะเปิดเล้าไก่ให้ออกมาแล้วนะอ้าวออกมาได้แล้วมาเลย พอเปิดประตูเล้าเท่านั้นแหละ ฝูงไก่ต่างก็พากันวิ่งกรูเบียดเสียดกันออกจากเล้า ไม่สนใจว่าจะวิ่งชนกันหรือเปล่า พอออกจากเล้าได้ก็กรูกันไปที่ร่องไม้ที่พ่อเอาท่อนไม้ทั้งท่อนมาเจาะให้เป็นร่องใหญ่ พอที่จะใส่รำข้าวให้ไก่มันจิกกินได้ มีอยู่3ท่อนด้วยกัน ก็พอดีกับฝูงไก่เป็นสิบๆตัวนั่นแหละ บ้านเราเลี้ยงไก่ไว้กินไข่ นานๆทีแม่ถึงจะฆ่าไก่กิน แต่ไก่ที่แม่ฆ่ากินก็ต้องเป็นไก่แก่ที่ไม่สามารถให้ไข่ได้แล้วนั่นแหละ ถ้าเป็นไก่สาวไก่ที่ยังให้ไข่อยู่ แม่จะไม่จับมาฆ่าเด็ดขาด ไก่ตัวผู้ก็เหมือนกันแม่จะไม่จับฆ่า มีชายตอนไก่มาตอนไก่ตัวผู้ให้แต่นานๆมาครั้งหนึ่ง แต่แม่ต้องไปเรียกเข้ามาตอนไก่ให้ ไก่ตอนที่เนี่ยมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอก ก็มีไก่ตอนนี้แหละที่ได้กินกันอยู่บ้างแต่ก็ไม่บ่อยนัก ไก่ตอนนี้เนื้ออร่อยอย่าบอกใครเชียวละ เนื้อไก่ทั้งแน่นแล้วก็เยอะมาก
เลไลเอ้ยเลไล
จ้าแม่
มากินข้าวลูก
ยังเช้าอยู่เลยจ้าแม่
เช้าก็ต้องกินกินให้อิ่มจะได้ไปช่วยถอนผักล้างให้เรียบร้อยแล้วก็หาไปขายในตลาดให้แม่ที
วันนี้จะเอาผักอะไรไปขายดีละจ้าแม่
ก็มีผักกาดเขียวนั่นแหละ
ถั่วฝักยาวเก็บได้หรือยังจ๊ะ
ก็พอได้อยู่แต่ได้ไม่เยอะหรอก แต่ก็เก็บจับเป็นกำๆไปขายเหอะ
วันนี้ แม่จะให้หนูหาไปขายคนเดียวเหรอจ๊ะ
แม่จะไปด้วยและเดี๋ยวก็เอาไข่ไก่ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยจะได้เอาไปขายด้วยไข่ไก่มีเยอะกินไม่ทันหรอก
จ๊ะ
แม่ว่าจะให้เราเอาไข่ไก่ไปขายเสี่ยเขาหน่อยนะจ๊ะ
เสียไหนจ๊ะ
ก็เสี่ยที่เป็นคหบดียังไงล่ะที่เราเคยถามแม่ไงว่าบ้านหลังนั้นของใครทำไมใหญ่โตจังนะ
อ๋อเขาขอซื้อไข่ไก่จากแม่เหรอจ๊ะ
ก็เคยคุยกันเอาไว้เสี่ยเขาบอกว่าถ้ามีไข่ไก่เหลือกินมาขายให้แกก็ได้จะได้ไม่ต้องหาไปขายในตลาดหรอกเพราะบ้านเขาก็กินไข่เยอะเหมือนกัน
ได้จ้ะ
มากินข้าวก่อนเร็ว
พ่อละจ๊ะตื่นหรือยัง
พ่อน่ะตื่นตั้งนานแล้วล่ะลูก
อ้าวพ่อตื่นแล้วจริงๆด้วย
ก็กำลังจะกินข้าวอยู่นี่แหละ นี่เราไปล้างมือมากินข้าวกินปลากันเถอะนะ
จ้ะพ่อเดี๋ยวนะจ๊ะขอล้างมือก่อนจ้ะเปื้อนรำข้าว
อ่ะนี่ปลาย่างกินเยอะๆนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยมันก็ต้องกินปลาย่างอย่างนี้แหละ ขืนเอามาทอดกินมันไม่ไหวหรอกเปลืองน้ำมันน่ะรู้ไหม
รู้จ้ะพ่อ
อ้าวนี่ตักกินเยอะๆแกงส้มดอกแคเข้าหน้าหนาวอย่างนี้ต้องกินแกงส้มดอกแคเยอะๆหน่อย
ทำไมล่ะจ๊ะแม่
จะได้แก้ไข้หัวลมยังไงล่ะพอเข้าหน้าหนาวเด็กๆมักจะเป็นไข้หัวลมกันรู้ไหม
จ้ะแม่
ว่าจะว่าเผ็ดไปหรือเปล่าไอ้แกงส้มเนี่ย
อืม ไม่หรอกจ้ะพ่อกินได้จ้ะ
พ่อกับแม่กินอะไรได้นะเราก็ต้องกินอันนั้นได้รู้ไหม เกิดเป็นชาวนาอย่างเราเนี่ย ไม่เลือกกินเหมือนชาวเมืองเขาหรอก นี่ ผักบุ้งลวกจิ้มน้ำพริกกินเยอะๆนะลูกนะ
จ้ะพ่อ
อ้าวเลไล
จ้ะแม่
เอาผักกาดเขียวนี่ไปล้างในคลองไปเดี๋ยวแม่จะเก็บถั่วฝักยาวต่อหน่อย
จ้ะแม่ แม่จ๊ะ
อะไรอ่ะ
ฟักเขียวนั่นน่ะเก็บขายได้หรือยังจ๊ะ
แม่กะว่าจะปล่อยให้แก่จัดๆก่อนแล้วค่อยเอาไปขายพวกเฒ่าแก่เนี้ยในตลาดอ่ะเขาชอบกินฟักแก่จัดๆกัน เขาว่าเอาไปแกงจืดหรือไปแกงกะหรี่ไก่ อร่อยกว่าฟักอ่อนน่ะขายฟักแก่ได้ราคาดีกว่าด้วย
เหรอจ๊ะ
เอาผักเนี่ยไปล้างน้ำก่อนไป ล้างเสร็จวางซ้อนๆกันบนท่อนไผ่ที่พาดคลองนั่นไว้ให้สะเด็ดน้ำหน่อยก่อนนะเดี๋ยวจะกลับมาค่อยจัดใส่หาบเอาเชือกกล้วยไปด้วยเดี๋ยวแม่จะไปมัดเป็นมัดๆไว้ขาย
ได้จ้ะแม่
อ้าวช่วยแม่มัดทีสิแม่แยกเป็นกำๆแล้ว
กำละกี่ต้นดีจ๊ะเนี่ย
แล้วแต่ต้นใหญ่ก็3ต้นต้นเล็กหน่อยก็4ต้น5ต้นแล้วแต่ขนาดอ่ะนี่เชือกกล้วยอยู่นี่มัดเลย อย่าดึงจนแน่นล่ะเดี๋ยวต้นมันจะช้ำเอานะ
จ้ะแม่ แล้วจะได้กี่กำละเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันก็ได้เยอะอยู่นะ
แม่ว่าจะขายหมดไหมจ๊ะ
หากไปขายแต่เช้าก็น่าจะหมด ถ้าไม่หมดก็ขายเหมาเอาแล้วกัน
ไม่ต้องเหลือมากินที่บ้านใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ต้องไม่ต้องที่บ้านจะกินเดี๋ยวค่อยมาถอนเอาทีหลังสวนผักอยู่ใกล้แค่นี้เองเดินมาเดี๋ยวเดียว
จ้ะแม่ แม่จ๊ะ แบบเนี้ยมัดแน่นไปหรือเปล่า
ไหนๆเอาให้แม่ดูสิ
เนี่ยจ้ะ
กำลังดีมัดพอให้จับอยู่ไม่หลุดออกจากกันก็เป็นใช้ได้มัดแน่นน่ะลำต้นมันจะช้ำไม่สวย คนซื้อไปผัดกิน ก็จะไม่อยากกลับมาซื้อกินอีก เราอะต้องอาศัยขายนานๆ คนซื้อหน้าเดิมๆทั้งนั้นถ้าทำไม่ดีเขาซื้อหนเดียวก็ไม่อยากจะมาช่วยซื้อแล้วล่ะ
จ้ะแม่ แล้วถั่วฝักยาวเนี่ยต้องล้างน้ำด้วยไหมจ๊ะแม่
ไม่ต้อง ผักที่สวนเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงปลอดยาฆ่าแมลงใช้ปุ๋ยคอกทั้งนั้นรับรองกินแล้วปลอดภัยกินดิบๆไม่ต้องล้างน้ำยังได้เลยลูก
จ้าแม่
เดี๋ยวแม่มัดถั่วฝักยาวก่อนนะลูก
จ้า ได้เยอะเหมือนกันนะจ๊ะถั่วฝักยาวเนี่ย ทีแรกมองดูเหมือนจะไม่เยอะนะจ๊ะเนี่ย
เยอะสิมองเฉยๆมองไม่หมดหรอกบางส่วนใบมันบังเอาไว้ก็มี
และพรุ่งนี้เอาเดี๋ยวไปขายดีจ๊ะ
พรุ่งนี้เหรอ
จ้ะแม่
แม่มองดูๆแล้วแตงร้านน่าจะเด็ดไปขายได้แล้วล่ะ
เหรอจ๊ะ
ยังมีมะเขือยาวพรุ่งนี้เอาแตงร้านกับมะเขือยาวไปขายแล้วกันอาจจะได้ไม่เยอะเท่าวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไร มีเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้นเหลือก็ไว้กินเองมั่ง
จ้าแม่
ขายได้เยอะมั่งน้อยมั่งก็ช่างมัน ซื้อเยอะก็แถมแถมไปมั่งก็ไม่เป็นไรของเราน่ะปลูกเองยังไงก็มีกำไรอยู่แล้ว ปุ๋ยก็ไม่ต้องควักตังค์ซื้อเขาเราน่ะมีปุ๋ยคอกจากขี้ไก่อยู่แล้วแค่ขยันปลูกหน่อยขยันรดน้ำขยันพรวนดินก็มีกินมีขายแล้วล่ะ
จ้าแม่
อ้าวเลไล
จ้า
เราเอาไข่ไก่ไปหาเสี่ยเขาไป
แม่จะให้หนูไปหาเสี่ยคนเดียวเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวแม่น่ะจะหาบผักไปขายหน้าตลาด เราขายไข่ไก่เสร็จแล้วก็ตามไปช่วยแม่ขายผักต่อแล้วกัน
จ้า
อย่าทะเลที่ไหนที่ไหนละกันนะ
ดูแลแล้วจ้ะ แต่ว่าแม่จ๊ะ
อะไรอ่ะ
ไข่ไก่เยอะนะเนี่ยเต็มตะกร้าเลยเสี่ยก็จะเอาหมดเหรอ
ก็ลองไปดูก่อนแล้วกันถ้าไม่หมดที่เหลือก็เอาไปขายหน้าตลาดต่อละกันยังไงก็ขายได้หมดมั้งลูกเอ้ย
จ้าเอาอย่างนั้นก็ได้ หนูไม่อยากยัดเยียดเสี่ยเขานี่จ้า
ไม่ต้องยัดเยียดนะถามเสี่ยเขาดูดีๆพูดเพราะๆถามว่าท่านจะรับไข่ไก่เท่าไหร่เจ้าวันนี้เข้าใจไหมหึ
เข้าใจจ้ะ
ไปเคาะประตูเรียกเสี่ยเขาน่ะเคาะให้ได้ยินนะอย่าไปทุบประตูล่ะรู้ไหม
รู้จ้ะแม่
อ่ะเอาไปขายได้
จ้าแม่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูตามแม่ไปที่ตลาดนะจ๊ะ
จ้า
เรายืนอยู่หน้าบ้านลุง ซึ่งเป็นเศรษฐี แม่บอกว่าเป็นคหบดี เราไม่เคยเห็นหน้าตาท่านหรอก แต่น่าจะเป็นคนภูมิฐานดีมากเลยล่ะ ไม่งั้นจะเป็นเศรษฐีได้ยังไงล่ะ ดูสิบ้านใหญ่โตเหลือเกินมีรั้วรอบขอบชิด ประตูรั้วบ้านทำเป็นซุ้มไม้ แกะสลักลวดลายสวยเหลือเกิน เป็นประตูไม้ แม่บอกให้เคาะประตูไม้ เอ๊ะ ถ้าเคาะอย่างเนี้ยท่านจะได้ยินเหรอ ก็หน้าบ้านอยู่ห่างจากประตูรั้วหลายเมตรอยู่นะเนี่ย น่าจะมีออดให้กดเรียก มีหรือเปล่านะเนี่ย มองดูก่อนสิ ไม่เห็นมีเลย หรือว่าจะต้องเคาะประตูไม้อย่างที่แม่บอก อะ เคาะก็เคาะ เคาะจนกว่าท่านจะเดินออกมาก็แล้วกัน ท่านคะ หนูเอาไข่ไก่มาส่งค่ะ ท่านคะ ท่านอยู่หรือเปล่าคะ ท่านคะ ท่านคะ
ใครจะนั่นนะ
หนูเองค่ะ หนูเอาไข่ไก่มาส่งท่าน
อ๋อ หนูลูกสาวแม่บัวเผื่อนเหรอ
ใช่จ้ะ
ท่านผู้ฟังที่รัก สร้างชีวิต จะเป็นประพันธ์ของพลตรีหลวงวิจิตรวาทการ มาริสาวาดวงกตจัดทำเป็นละครวิทยุ จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม สร้างชีวิตในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ